เทศบาลเมืองป่าตองได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาเมืองเพื่อรองรับการเดินทางเข้ามาของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ให้สมกับประโยคที่ว่าป่าตองเมืองท่องเที่ยวระดับโลกโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับเมืองรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในอนาคต และลดความสูญเสียอันเกิดจากอันตรายของไฟฟ้าเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อพัฒนาให้เมืองเป็นเมืองอัจฉริยะให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศตามแนวทางการขับเคลื่อนประเทศไทยในยุค สี่จุดศูนย์ จึงได้ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดการประชุมประชาพิจารณ์ชี้แจงรูปแบบการก่อสร้างโครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินขึ้น โดยได้เชิญหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องผู้ประกอบการในพื้นที่และประชาชนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการดังกล่าวมาร่วมรับฟังและเสนอความคิดเห็นในการจัดทำโครงการโดยมีผู้ให้ความสนใจมากกว่า สองร้อย คน โดยแนวทางในการดำเนินงานเริ่มต้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน และย้ายระบบการจำหน่ายไฟฟ้าเดิม โดยจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่ถนนหาดป่าตองถนนสวัสดิรักษ์ถนนบางลาถนนร่วมใจและถนนประชานุเคราะห์ รวมระยะทาง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กิโลเมตร
เทศบาลเมืองป่าตองได้ตระหนักถึงความสำคัญในการบำรุง และพัฒนาพื้นที่ ภายในเขตเทศบาลให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม สมกับความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับนานาชาติ ซึ่งได้จัดทำโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินในเขตเทศบาลเมืองป่าตองขึ้น